ออกแบบลายเซ็น เซ็นอย่างไรให้ชีวิตมันเฮง ปัง เซ็นอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ออกแบบลายเซ็นเฉพาะบุคคล กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีธนู นะครับดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนตุลาคม เดือนที่ดาวพฤหัสหรือจูปิเตอร์นั้นได้ถอยกลับมาอยู่ในเรือนการเงินเป็นที่เรียบร้อย นะครับและดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าตัวของคุณด้วยนะครับไปอยู่กับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีธนูนั้นจะมีรายรับที่โดดเด่น อย่างมากทีเดียวในช่วงเดือนตุลาคม นะครับฟังให้ดีนะครับจะมีรายรับที่โดดเด่นอย่างมากทีเดียวในช่วงเดือนตุลาคม เหตุผลเพราะว่าดาวพฤหัสดาวเจ้าตัวของคุณก็ไปอยู่ในเรือนการเงินอยู่กับดาวเสาร์เกษตราธิบดี มันมีลู่ทางหรือโอกาสต่างๆที่จะนำมาซึ่งลาภผลการเงินที่ดีให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ แล้วก็ยังรวมความไปถึงตรงนี้ด้วยว่าดาวนะครับอีก3ดวงได้โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะในชะตาของตัวคุณเอง ดาวพุธนะโอเคมันก็จะย้ายนู่นแหละประมาณไปปลายเดือนตุลาคมแต่อาทิตย์จะย้ายมาก่อนแล้วก็ตามอาทิตย์กับอังคารจะย้ายมาก่อน ส่วนดาวศุกร์นั้นได้ย้ายมาอยู่ในเรือนวินาศนะครับชาวลัคนาราศีธนูรายรับจะดีมากหาเงินได้ดีมาก นะครับแต่ก็จะมีอะไรล่ะกิเลสอยากได้โน่นได้นี่ตามคุณสมบัติของลัคนาราศีธนูแล้วก็ดาวศุกร์ที่เป็นวินาศ แต่ถ้าเกิดคุณดูดีๆแล้วคุณจะเห็นว่าลัคนาราศีธนูนั้น ได้การอุ้มสมจากดาวสุภเคราะห์ใหญ่ๆถึง2ดวง นะครับนั่นก็คือดาวพฤหัสที่อุ้มสมคุณอยู่นะครับในภพการเงินและดาวศุกร์นะโอบหน้าโอบหลังชาวลัคนาราศีธนูที่ผมบอกว่าดาวสุภเคราะห์อุ้มสมคุณเนี่ยมันก็ทำให้คุณเองนั้นแฮปปี้มีความสุข นะ คิดจะทำอะไรก็แล้วแต่มันก็สำเร็จดีมีกิจกรรมใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ทำและก็นำมาซึ่งความสุขให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ชาวลัคนาธนูนะครับดาวพุธยังคงโคจรอยู่ในเรือนการงานนะครับดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและดาวเจ้าเรือนความรัก ยังคงครองในตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็ได้ตำแหน่งปัญจมหาบุรุษโยคได้มหาอุดด้วย งานยังมีความโดดเด่นนะ วันที่1ถึงวันที่10นะครับการงานจะดีแต่เหนื่อยหน่อยนะครับโดยเฉพาะวันที่6ถึง10มีเรื่องต้องให้ทำให้จัดการหลายอย่างนะครับแต่ก็ถือว่าคุณก็ทำได้อย่างดีพอวันที่11จนถึง15ช่วงนั้นระมัดระวังรายจ่ายหรือการใช้เงินมือเติบนะครับเห็นไอ้นู่นก็อยากได้เห็นไอ้นี่ก็อยากได้ นะ11ถึง15พอมา16ถึง20การเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหรือเป็นช่วงพีค ที่จะมีโชคดีในเรื่องของการเงินอย่างมากทีเดียวในช่วง16ถึง20 21ไปจนถึง30นะครับงานยังดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง มีบางอันก็ทำเสร็จได้อย่างที่คุณเองปรารถนามีบางอันก็มีความล่าช้าอยู่บ้าง แต่ในความโชคดีคือจะมีเพื่อนใหม่ๆมิตรใหม่ๆเข้ามาช่วยในเรื่องของงานหรือมีการติดต่อประสานงานกันแล้วมีความรู้สึก แฮปปี้พึงพอใจ นะครับดาวอีกดวงหนึ่งนะครับที่ยังคงโคจรส่งผลกับชาวลัคนาราศีธนู นะครับนั่นก็คือดาวราหูที่ได้ตำแหน่งเป็นขันธพลทำให้คุณนั้น ได้รับการผลักดัน จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้หลักผู้ใหญ่เอางานมาให้คุณก็ได้ นะครับแล้วก็พยายาม เชื่อกันไว้คุยกันไว้นับถือประสานงานที่ดีต่อกันไว้ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นงานที่ดีมาให้ก็ได้นะครับส่วนในเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนตุลาคม ดาวความรักยังคงครองอยู่ในเรือนเกษตราธิบดีครับ ชาวธนูที่ยังโสดมีโอกาสจะเจอความรักจากงานอาจจะดีลงานกันและถูกใจกันก็เป็นไปได้หรือมาพูดคุยรู้จักชอบพอกันจากเรื่องของการงานก็ได้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับก็ความรักยังไปได้ในทิศทางที่ดีเพราะดาวความรักเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี ใครก็ตามที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูคู่ยังสนับสนุนยังเสริมดวงกันดีอยู่และแน่นอนที่สุดครับชาวลัคนาราศีธนูดาวพุธที่อยู่ในเรือนเกษตราธิบดีตรงนี้ ยังแปลความหมายได้ว่าคุณติดต่ออะไรกับเพศตรงข้ามจะได้รับความสำเร็จดีด้วยซ้ำไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวที่มันเดินในลักษณะเนี่ยมันทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับไปไหนมาไหนก็ตามติดต่ออะไรกับใครก็สำเร็จได้โดยง่ายก็ดาวการงานดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเจ้าเรือนความรักมันไปเป็นเกษตราธิบดีและมหาอุดไงนะครับลอยอยู่ในภพที่10นะก็ขอให้ชาวลัคนาธนูทุกท่านโชคดีสวัสดี ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล